พร้อมเสิร์ฟกันอีกแล้วครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้จัดมาให้ 3 คู่เสิร์ฟไปเลยครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับและเมื่อวานนี้จัดวางไว้ให้หน้าช่องเสิร์ฟไปทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยมาเต็มมาครบทั้ง 3 ตัวเลยพี่ๆ FC ครับท่านใดก็ตามแต่ครับที่ผ่านมาเห็นคลิปของนัดเมื่อวานนี้และตามผลงานหน้าช่องของนัดไปเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยส่วนใครครับที่อยู่ในบ้านเมื่อวานนี้แม่ตบมือดังๆครับให้กับนัดแล้วก็ให้กับพี่ๆทุกคนในบ้านเลยครับพร้อมกับความสดชื่นจริงๆครับเมื่อวานนี้นี่เลยครับโอ้โหตัวการันตีครับที่นัดจัดวางไว้ให้มาเต็มมาครบทั้ง4ตัวเท่านั้นยังไม่พอครับชุดอัลบั้มเนี่ยต้องบอกว่าเข้าวินเข้มๆกันไปถึง2ชุดครับแล้วก็สายตลาดสดครับแม่ บวกกันตั้งแต่บ่ายเนี่ยยันค่ำยันมืดยันแทบจะเช้าอีกวันกันเลยทีเดียวก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในบ้านด้วยละกันครับและใครที่จะติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องแต่ถ้าท่านเป็นสายฟุตบอลเหมือนกันครับเปิดใจเข้ามาได้เลยครับเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆตัวที่มั่นใจที่สุดเนี่ยจะจัดวางไว้ให้ในบ้านเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นัดจัดมาให้ครับเสิร์ฟไปเลย3คู่หน้าช่องชอบตามมาได้เลยจะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมได้เลยครับเกมคู่แรกครับเป็นเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ FC ครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างแอสตันเหนือกว่าวันนี้เปิดบ้านชนะทุกอย่างจบแฮปปี้สดใสทันทีครับสำหรับคู่นี้แนะนำครับมองเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างวิลล่าเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวันนี้อย่างแรกเลยครับได้เปรียบแน่นอนที่เล่นในวิลล่าปาร์คครับประกอบกับผลงานช่วงหลังเนี่ยโดดเด่นและก็แข็งแกร่งเสียเหลือเกิน5เกมหลังสุดจากทุกรายการของวิลล่าเองครับก็เก็บชัยชนะไปถึง3เสมอ2เกมครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆประกอบกับอย่างที่บอกไปครับวันนี้เป็นเกมในบ้านครับและนัดเจาะลึกครับเข้าไปดูสถิติในบ้านของวิลล่า5เกมหลังสุดครับจากทุกรายการวิลล่าเก็บชัยไปถึง4เกมและเสมอ1เกมเป็นสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับสวนทางครับกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธ FC ผลงานช่วงหลังลุ่มๆดอนๆคาดหวังอะไรไม่ได้ครับ5เกมหลังสุดพลาดท่าพ่ายไปถึง3เก็บชัยได้2และเกมวันนี้เป็นเกมเยือนซึ่งเกมเยือนของบอร์นมัธ FC เองเนี่ยยังคงมีปัญหามาอย่างต่อเนื่อง5เกมหลังสุดในฐานะการออกเล่นเป็นเกมเยือนของบอร์นมัธ FC เก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเสมอ1และแพ้ไปถึง3เกมครับกระแสภายในโมเมนตัมศักยภาพของทีมระบบทีมตัวนักเตะประกอบกับเป็นเกมในบ้านแบบนี้การที่แอสตันวิลล่าจะเก็บ3คะแนนวันนี้จึงไม่ใช่งานยากมองแอสตันวิลล่าได้เลยครับการันตีวันนี้3คะแนนอย่างแน่นอนครับ เกมคู่ที่2ครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์คู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่า1ประตูครับได้เฮเล็กๆ2ประตูครับได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำครับมองบอลหน้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวันนี้แน่นอนครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1และแพ้ไป2เกมครับแต่ก็ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์ ผลงานเนี่ยไม่เอาเลยครับ 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยนะครับไม่ชนะใครเลย เสมอไป 3 เกมและ 2 เกมให้หลังเนี่ยเป็นการแพ้ติดต่อกันมาทั้ง 2 เกมติดๆประกอบกับเกมวันนี้เป็นเกมเยือนซึ่งเกมเยือนของอิปสวิชเองเนี่ยในฤดูกาลนี้ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีปัญหามาอย่างยาวนานครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของโมเมนตัมภายในเองก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าเอ็นเอียงไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดถึงผลงานจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่เจาะลึกเข้าไปดูสถิติภายในครับ เกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นครับ 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการของเบรนท์ฟอร์ดเองในบ้านเก็บชัยชนะไปถึง 4 เกม และเสมอ 1 เกม ถือว่าเป็นผลงานที่ดูดีมากๆในบ้านของตัวเองในเมื่อโมเมนตัมเงื่อนไขเปิดมาแบบนี้ครับมีโอกาสสูงมากครับที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะเปิดบ้านเก็บ 3 คะแนน จากทีมที่ระบบทีมแย่กว่าอย่างด้านของอิปสวิชทาวน์เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับมองเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับการันตี 3 คะแนนแน่นอน ไปลุ้นมาที่ 2 เพื่อกินกันแบบเต็มๆได้เลยครับเกมคู่ที่ 3 ครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับวันนี้เปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมจะเริ่มครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านไบรตันเนี่ยถูกมองว่าเหนือกว่า 1 ประตูได้เฮเล็กๆครับ2ประตูได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำสำหรับคู่นี้นัดแนะนำเลยครับมองเจ้าบ้านครับอย่างไบรตันได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างไบรตันเนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะดูดีครับกว่าวูฟแฮมตันค่อนข้างเยอะเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มในปัจจุบันของทั้งสองทีมครับไบรตันเอง 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะครับไปถึง 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านของไบรตันครับซึ่ง 5 เกมหลังสุดไบรตันเองสามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ถึง 3 เกมครับแล้วก็วูฟแฮมตันเนี่ยต้องบอกว่าบุกมาวันนี้นะครับปัญหาค่อนข้างเยอะครับและมีปัญหามาอย่างยาวนานฟอร์มค่อนข้างห่วยมากๆ 5 เกมหลังสุดแพ้ติดต่อกันมาครับทั้ง 5 เกมติดๆเลยประกอบกับเกมเยือนของวูฟแฮมตันในฤดูกาลนี้ก็เป็นปัญหามาอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นบุกมาเจอกับไบรตันที่สถิติในบ้านดีขนาดนี้ประกอบกับฟอร์มที่ดีกว่าในช่วงที่ไบรตันกำลังได้ใจครับและวูฟกำลังแย่ขวัญและกำลังใจไม่มีครับมีหลายจุดหลายอย่างที่ต้องปรับแก้ไขเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับการันตีครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันเองวันนี้เก็บ 3 คะแนนไม่ยากครับไปลุ้นมาเล่นที่ 2 เพื่อกินกันแบบเต็มๆได้เลยครับและนี่คือ 3 คู่ที่นัดจัดมาเสิร์ฟครับให้กับพี่ๆ FC หน้าช่องแต่อย่าลืมนะครับนี่เป็นเพียงน้ำจิ้ม นี่เป็นเพียงออเดิร์ฟครับสำหรับตัวที่นัดมั่นใจที่สุดจะถูกจัดวางไว้ให้ในบ้านเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆและใครที่เป็นสายตลาดสดครับ 45 นาทีแรก หรือว่า 90 นาทีเต็มเกมแนะนำครับเปิดใจเข้ามาครับเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวใต้รูปโปรไฟล์ครับบ้านของนัทไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ